คือสวยมีออร่าแบบนี้เนี่ยคือชาวเน็ตก็จะบอกว่าคือผ่องขนาดนี้เขาบอกว่ามันมีเคล็ดลับนะ เขาไม่ค่อยมูเท่าไหร่ใช่ไหมเขาล้างหน้าด้วยน้ำมนต์ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเขาไม่มูแต่เขาล้างหน้าด้วยน้ำมนต์
จ้า
หมายถึงว่าหนูล้างหน้าแบบว่าทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เวลาไปวัดอะไรเงี้ยค่ะได้น้ำมนต์มาคุณแม่ก็จะบอกว่าเออเอาน้ำมนต์ล้างหน้าได้นะอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
ก็คือเอาน้ำมนต์ที่ได้มาเนี่ยผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ล้างหน้า
อันนี้เขาใช้น้ำมนต์ล้างหน้าแล้วเขาสวยนะอันนี้ใช้น้ำมนต์ล้างเหมือนกันนะฮะแต่เขาแพ้น้ำมนต์
มันแสบมันร้อน มันแสบมันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผู้พองหมดเลยค่ะ
คือเล่นละครเรื่องแรกดังเลย
นี่เรื่องแรกป่ะละคร
เรื่องแรกใช่ค่ะ
เหรอที่หนูประกวดอะไร มิสธนาคารเหรอ
อ๋อ brand ambassador ใช่
อ๋อ brand ambassador ของธนาคาร
ใช่
แล้วหนูก็มา
แล้วก็มาอยู่ช่อง
เข้าสู่วงการช่อง3แล้วได้โปรเจกต์ใหญ่ด้วย
ใ
ช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะได้10 ใบ
เดี๋ยวไม่ได้10 ใบแล้วยังอยู่ในวงการต่อไหมคะถ้าได้10 ใบ
ถ้าหนูถูกรางวัลที่1คือ60 ล้านบาท
เลขอะไรอ่ะ
พวกเราได้คนละเท่าไหร่พูดเลยครับ
คนละล้านเลยนะ
ไม่ถ้าได้ไหม
โอเคได้ค่ะ
พูดอะไรออกไปนี่เขาอัดเทปเป็นแบบหลักฐานนะ
นี่แล้วถ้ามันถูกจริงนี่หาทั้งประเทศ
ตามถึงบ้านนะตามถึงบ้านนะ
เรายังไม่รู้นะว่าน้องที่น้องซื้อไปเนี่ยเลขอะไรแต่อาจารย์ลักษณ์มีเลขสวยมาฝาก
มีเลขมาฝากก็คือ 416 614 อาจารย์บอกมาประมาณนี้